ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีการทหารได้กลายเป็นแกนกลางของความมั่นคงแห่งรัฐการที่ประเทศใดสามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ด้วยตนเองคือดัชนีชี้วัดความสามารถในการรักษาอธิปไตยอย่างแท้จริงวันนี้ Defense Post ขอพาผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในโครงการที่ทะเยอทะยานที่สุดของประเทศไทยในยุคใหม่นั่นคือโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติซึ่งถือเป็นก้าวย่างสำคัญในการเปลี่ยนผ่านประเทศจากผู้บริโภคอาวุธมาเป็นผู้พัฒนาและผลิตเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเอง จุดเริ่มต้นแห่งความมุ่งมั่น ความคิดในการสร้างเครื่องบินรบโดยฝีมือคนไทยนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ สองพันสิบ เมื่อกองทัพอากาศไทยเริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดจากการควบคุมส่งออกความล่าช้าในการส่งมอบอาวุธหรือแม้แต่สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่แน่นอน ประเทศไทยแม้มีความสามารถในการบำรุงรักษาและดัดแปลงเครื่องบินขับไล่แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการออกแบบและผลิตเครื่องบินรบด้วยตนเองโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติจึงถือเป็นการประกาศเจตนารมณ์ใหม่ของรัฐบาลและกองทัพอากาศในการลงทุนระยะยาวเพื่อปลูกฝังองค์ความรู้ในประเทศและสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์หลักของโครงการ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ ห้า ประการหลัก ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาเครื่องบินขับไล่ต้นแบบโดยใช้ทรัพยากรในประเทศ สอง ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรต่างประเทศให้กับนักวิจัยวิศวกรและโรงงานไทย สาม ส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินและอาวุธภายในประเทศ สี่ ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติ ห้า ปูทางสู่การเป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ระดับภูมิภาคด้วยเป้าหมายระยะยาวคือการผลิตเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูงที่สามารถทดแทนไกรเพลิน เอฟ สิบหก หรือแม้แต่ เอฟ ห้า ที่ปัจจุบันทยอยปลดประจำการในกองทัพอากาศไทย ระยะพัฒนาของโครงการ โครงการถูกแบ่งออกเป็นสี่ระยะสำคัญซึ่งแต่ละช่วงกินเวลารวมกว่า สิบห้า ปีโดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ระยะที่ หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงแรกนี้มุ่งเน้นการศึกษาทฤษฎีอากาศพลศาสตร์การออกแบบโครงสร้างเครื่องบินการวิเคราะห์ความร้อนและแรงดันการจำลองคอมพิวเตอร์รวมถึงการทดสอบในอุโมงค์โดยใช้โมเดลจำลองขนาด หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีและ หนึ่ง สี่ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในแง่วิศวกรรม ระยะที่ สอง การพัฒนาต้นแบบโครงสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ระยะนี้จะมีการสร้างต้นแบบเครื่องบินที่สามารถติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์บางส่วนได้มีการติดตั้งระบบ Landing Gear Control Surface และ Avionics พื้นฐานเพื่อทดสอบบนภาคพื้นทั้งนี้ยังไม่สามารถบินได้ ระยะที่ สาม การผลิตต้นแบบบินได้จริง สอ พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ต้นแบบขนาดเต็มจะถูกสร้างขึ้นและผ่านการทดสอบทางวิศวกรรมการบิน โดยจะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ระบบเรดาร์ระบบควบคุมการบิน เอฟ วาย ดับเบิลยู รวมถึงการทดสอบบินจริงระยะสั้นเพื่อประเมินความเสถียร ระยะที่ สี่ การผลิตเชิงพาณิชย์และบรรจุเข้าประจำการ หลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หากประสบความสำเร็จจะเข้าสู่การผลิตจริงโดยใช้โรงงานอากาศยานในประเทศ และร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อสร้างเครื่องบินรุ่นแรกสำหรับใช้งานในกองทัพอากาศไทยรวมถึงเตรียมส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอาเซียน ลักษณะของเครื่องบินรบต้นแบบ แม้จะยังไม่มีชื่อทางการแต่เครื่องบินรบต้นแบบของไทยจะถูกออกแบบให้มีลักษณะดังนี้ เครื่องบินขับไล่แบบหนึ่งที่นั่ง ความเร็วสูงสุดมากกว่ามัค หนึ่งจุดแปด พิสัยการบินไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ระบบเรดาร์ เอ เอ และ ไอ เอส ที รองรับอาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น โครงสร้างน้ำหนักเบา วัสดุผสม ล่องหนต่อเรดาร์ในระดับ อาร์ ซี เอส ต่ำ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง เครื่องยนต์ มีแนวโน้มว่าจะเลือกใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ หรือ เอฟ สี่สิบสี่ ที่สามารถร่วมมือกับพันธมิตรในการผลิตบางส่วนในประเทศเช่นการประกอบชิ้นส่วนหรือการบำรุงรักษาระดับลึก สอง ระบบเรดาร์ ประเทศไทยมีเป้าหมายในการพัฒนาเรดาร์ เอ เอ ภายในประเทศ โดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้หรืออิสราเอลเช่นเอลเทอร์หรือฮอนวะ
Three. Fly-by-wire system.
ระบบควบคุมการบินอิเล็กทรอนิกส์จะถูกพัฒนารวมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำเช่นมต จุฬาและมทส โดยมีเป้าหมายให้สามารถปรับตั้งค่าการควบคุมได้ตามภารกิจ สี่ Digital Twin และ เอ ไอ โครงการนี้ได้นำแนวคิด Digital Twin มาประยุกต์ในการจำลองพฤติกรรมของเครื่องบินแบบเรียลไทม์และมีการฝังระบบ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการบินและช่วยนักบินตัดสินใจ บุคลากรและการถ่ายทอดเทคโนโลยี รัฐบาลได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาอากาศยานแห่งชาติเพื่อฝึกอบรมวิศวกรรุ่นใหม่กว่า ห้าร้อย คนต่อปีในด้านอากาศยานวิศวกรรมซอฟต์แวร์และอาวุธระบบการศึกษาไทยจะถูกร่วมมือกับบริษัทเอกชนอาทิปตท ไอ อาร์ พี ซี ไทยและ ที โอ ที อาร์ โอ เพื่อฝึกอบรมรุ่นใหม่ให้สามารถทำงานกับเครื่องบินรบยุคใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศเช่นสถาบันวิจัยบินเกาหลีใต้ แครี สถาบัน อาร์ ที เอฟ Research Development Center และสถาบันฮของอินเดียเพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยี งบประมาณและการจัดสรร โครงการนี้ได้รับการอนุมัติวงเงินระยะยาวกว่า หนึ่งแสนล้านบาทภายใน สิบห้า ปีแบ่งเป็น งานวิจัยและพัฒนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างโรงงานต้นแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การฝึกอบรมบุคลากร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การจัดซื้อวัสดุพิเศษและเทคโนโลยีขั้นสูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งบฉุกเฉินและกองทุนสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ในระยะยาว หนึ่ง ยกระดับความมั่นคงแห่งรัฐ สอง ลดการพึ่งพาต่างชาติ สาม ส่งเสริมการจ้างงานในประเทศ สี่ เพิ่มขีดความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ห้า สร้างความเชื่อมั่นด้านยุทธศาสตร์ในระดับอาเซียน ความท้าทายที่ต้องเผชิญ โครงการต้องเผชิญกับหลายประเด็นได้แก่ ข้อจำกัดทางงบประมาณและการเมือง การขาดแคลนบุคลากรเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การควบคุมคุณภาพในโรงงาน การทดสอบภาคสนามที่ต้องใช้เวลาและงบประมาณสูง ความคาดหวังจากประชาชนและสื่อมวลชน สรุป ก้าวแรกสู่ยุคใหม่ของอากาศยานไทย โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติไม่ใช่เพียงแค่โครงการวิจัยแต่คือยุทธศาสตร์ของชาติในการวางรากฐานให้กับเทคโนโลยีทางการทหารด้วยความมุ่งมั่นของภาครัฐภาคเอกชนและนักวิจัยรุ่นใหม่ Defense Post เชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ใช้งานอาวุธจากต่างประเทศ แต่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงอย่างแท้จริงในศตวรรษใหม่